สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel วันนี้ทำเมนูที่ติดค้างกันเอาไว้ก็คือ ชาตรามือห่อแดงและห่อทองผสมกัน สูตรแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ วัตถุดิบหลักวันนี้ก็จะเป็นชาตรามือห่อสีแดงคุ้นเคยกันดี ส่วนห่อทองเนี่ยบางคนอาจจะยังไม่รู้จักไม่เคยใช้ เดี๋ยวลองมาชงกันดูค่ะ ถุงกรองชาจะต้องลวกน้ำร้อนก่อนใช้งานครั้งแรกของวันเสมอนะจ๊ะ เพื่อขจัดฝุ่นและกลิ่นอับที่อาจจะเผลอติดมาตอนที่เราตากไว้นะคะ สูตรแรกก็จะเป็นชาตรามือห่อสีแดงอย่างเดียวเลยจ้า 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง หรือประมาณ 15 กรัมตักแบบพูนๆนะคะ น้ำร้อนอยู่ที่ 180 ml ชักชาสลับไปมา 3-4 รอบค่ะ แล้วก็เพื่อความเข้มข้นแช่ไว้ 2 นาที มาบีบสกัดน้ำชาให้ได้อยู่ที่ 150 ml ค่ะ สูตรนี้ลี่ก็จะทำแบบหวานมันนะคะ ใส่น้ำตาลลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะ ใครชอบหวานมันมากๆก็ตักพูนได้เลย แต่ลี่จะตักแบบเสมอช้อนพอดีช้อนนะ เพื่อให้ยังมีรสชาติชาที่เด่นอยู่ค่ะ จากนั้นก็เติมนมข้นจืดลงไป 30 ml และตามด้วยนมข้นหวานอีก 30 ml ค่ะ สูตรนี้จำง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ จากนั้นก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดี ก็จะได้น้ำชาไทยสีส้ม กลิ่นหอมวานิลาแบบฟุ้งๆค่ะ ต่อกันที่สูตรที่ 2 ชาตรามือห่อแดง 50% และตรามือห่อทอง 50% นะคะ อย่างละครึ่งๆค่ะ หรือประมาณอย่างละ 7.5 กรัมเทลงไปเลยจ้า จากนั้นก็ตามด้วยน้ำร้อน 190 ml ที่ต้องใส่เยอะกว่าสูตรแรกเพราะว่าชาห่อทองเนี่ยเขามีความละเอียดอุ้มน้ำได้ดีกว่าค่ะ ก็เลยต้องใส่น้ำร้อนให้เยอะกว่า แช่ชา 2 นาทีและมาบีบสกัดน้ำชาให้ได้ 150 ml เท่ากันนะจ๊ะ ถ้าเราใส่น้ำร้อนเท่าแก้วแรกเลยน้ำชาจะไม่ถึง 150 ml และเหมือนเดิมค่ะ ส่วนผสมต่างๆเราก็จะใช้เท่ากัน ใส่น้ำตาลและครีมเทียมอย่างละ 1 ช้อนโต๊ะ ใครไม่ชอบจะไม่ใส่ก็ได้ แต่ต้องเพิ่มนมข้นหวานนมข้นจืดเอานะคะ จากนั้นก็ใส่นมข้นจืด 1 ออนซ์หรือ 30 ml และนมข้นหวาน 30 ml เท่ากันจ้า เกลี่ยออกมาให้หมดถ้วยจะได้รสชาติที่มาตรฐานเท่ากันทุกแก้ว คนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันสูตรนี้จะรสเข้มสุดแต่ว่ากลิ่นหอมจะน้อยสุด สูตรที่ 3 ชาตรามือห่อแดง 70% หรือว่า 10 กรัม และชาตรามือห่อทอง 30% หรือว่า 5 กรัม เทใส่ลงไปเลยจ้า ตามด้วยน้ำร้อน 185 ml ยกถุงกรองชาสูงๆด้วยกลิ่นก็จะได้หอมมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็แช่ชา 2 นาที จากนั้นบีบน้ำชาให้ได้ 150 ml เท่ากันนะจ๊ะ เหมือนเดิมเลย เราก็จะมาเพิ่มน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ และครีมเทียม 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ละลายน้ำตาลกับครีมเทียมให้เข้ากันดีก่อน จากนั้นเราก็ค่อยมาใส่นมข้นจืด 30 ml ตามด้วยนมข้นหวานอีก 30 ml จ้า คนส่วนผสมทั้งหมด สูตรนี้เนี่ยส่วนตัวจะชอบมากกว่าสูตรอื่นๆ เสร็จแล้วก็มาดูสีพร้อมกันค่ะ สีเข้มที่สุดคือแก้วกลางนะคะ ตรามือห่อแดงและห่อทองอย่างละครึ่ง รองลงมาก็จะเป็นแก้วฝั่งขวาค่ะ สูตร 70-30 ส่วนแก้วแรกจะสีจางที่สุดเลย ส่วนตัวที่บอกว่าชอบแก้วที่ 3 มากที่สุดเนื่องจากว่ากลิ่นฟุ้งของชายังค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็ขณะกลืนมีความเข้มของชาอยู่ค่ะ รู้สึกว่าลงตัวมากที่สุด ส่วนแก้วแรกเนี่ยหอมก็จริงนะคะ แต่ว่ารสชาจะค่อนข้างจางไปนิด แก้วกลางก็รสชาติเข้มดีค่ะ แต่กลิ่นไม่ค่อยมี ซึ่งถ้าใครอยากรู้ความแตกต่างสีกลิ่นรสโดยละเอียดแบบเห็นภาพชัดเลยเนี่ย สามารถย้อนไปดูคลิปในแก้ว 16 ออนซ์ที่ลี่ชงไว้ได้ค่ะ อันนั้นจะบรรยายชัดมาก แล้วก็จะมีตัวหนังสือเขียนกำกับไว้ให้เลยนะคะ ว่าแตกต่างกันยังไงบ้าง เข้าใจง่าย ส่วนคลิปนี้เราจะค่อนข้างรวบรัดเนื่องจากว่าพูดไปแล้ว เดี๋ยวคนดูคลิปนั้นจะหาว่าพูดซ้ำนะคะ ถ้าใครไม่ดูก็ย้อนไปดูได้จ้า เดี๋ยวแปะลิงก์เอาไว้ให้ตรงคอมเมนต์เลย ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำเสมอว่าทุกอย่างสามารถปรับได้ตามรสชาติของลูกค้าประจำหรือความชอบของคนในพื้นที่ร้านเราเลย ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamchewa Channel ให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ครั้งหน้าเจอกัน